อ่ะ <laughs> โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ Ark Pokemon นะครับ <laughs> วันนี้มาแปลกไหมมาแปลกไหม อันนี้ผมกำลังจะพยายามย้ายโปเกมอนผมทั้งหมดที่อยู่ในบ้านย้ายมาอยู่ตรง ที่ที่ผมสร้างไว้นะครับ นี่ครับ <laughs> ดูดูใหญ่ดูอลังการไหมนี่ครับ อันนี้เป็นพวกโปเกมอนที่ผมย้ายมาบางส่วนนะครับ เป็นพวก Mega ก่อนนะครับ พวก shiny Mega นะครับ ดูดูดู นี่ดู <laughs> นิซาดอน X นะครับ shiny นะครับ ดูโคตรเท่อะอลังการแสงสีแบบตระการตามากๆนะครับ แหม <laughs> ดูข้างหลังดูข้างหลังโอ้โหไฟลุกท่วมเป็นไง โอเค อันนี้เป็น Mega ทั้งหมดที่ผมมีอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะมี Mega ฟูจิกิบานะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ <laughs> สำหรับคลิปรีวิวนี้เราจะขี่เป็นเจ้าโฮโอแล้วกันนะครับผม ตัวใหม่เพิ่งเข้ามาเพราะเข้ามาวันนี้หรือเปล่า น่าจะเพิ่งวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะขี่เป็นโฮโอแล้วกันนะครับโหตัวใหญ่มากๆ โคตรเท่ ขอบอกเลยว่าโฮโอนี้เป็นโปเกมอนที่ผม เล่นภาค ภาคโกนะ HeartGold ใช่ไหมโหชอบมากเลยกว่าจะจับได้นี่นานมากๆเลยนะครับ ดู เดี๋ยวลองเล่นดูครับ นี้เราจะมารีวิวเป็นเจ้าโฮโอตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่าเราทิ้ง Mega ทั้งหมดที่อยู่ในบ้านไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวบินขึ้นฟ้าหน่อย โอเคโหดูไฟแบบลุกเป็นสะเก็ดสะเก็ดออกมาโอ้สวยงามสุดยอด พระอาทิตย์ขึ้นแล้วด้วยครับ แหม โอเค เดี๋ยวเราดู stat เริ่มต้นมันนะครับผม stat โอ้ stat <laughs> stat นี่อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับเลเวลนะครับ แล้วก็ อ่าเลือดนี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ แล้วก็ damage สี่ร้อยห้าสิบแปดเองเหรอ damage นี่ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับ น้อยอ่ะ เดี๋ยวเราลองบินไปโฉบๆดูแถวๆนี้ ดูซิ อ่า ดูว่าจะได้เรื่องไหมนะ ได้เรื่องหรือเปล่า โอเค ลองบินไปดู มันไม่ร้องหรอโฮโอ คลิกขวาไม่ได้ กด C ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองโจมตีดูหนึ่งที โจมตี อือร้อยเก้าสิบสองครับ <laughs> เบา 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 โอเค เรารู้แล้ว งั้นเดี๋ยวเรา up damage ครับ จัดแบบสุดยอดไปเลยครับ มหาการ อลังการงานสร้าง แปดพันเจ็ดร้อย เป็น damage แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ ลงไปใหม่ โอ้โห มันเท่จริงๆ โปเกมอนพลังจิตเหรอ โอ้โห สามพันหก ใช่ไหม ไม่ผิดนะครับ สามพันหก นะครับ ดู ดูท่าบิน โอ้ มันสวยงามจริงเมื่อโดนแดด สมกับเป็นโปเกมอนในตำนานนะครับ ต้องอัญเชิญมาอย่างเดียว ไปไหนละ เมื่อกี้เห็นแวบๆ แต่มันเสีย เสียอย่างหนึ่งคือมันตัวมันใหญ่ มันบังบัง บานะ ขอโทษนะ จัด โบะเอาไปหนึ่งที ไม่ตายเหรอ อีกทีนึง โอ้ โดน cancel โจมตี เอาใหม่ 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 ต้องตั้งหลักดีๆครับ บานะมันก็ตีแรงอยู่นะ มันตีก่อนเราเหรอเนี่ย โอเค สลับกันตีคนละทีเลื่อนนะบานะ <laughs> ตายแล้วครับ เรียบร้อย ฮะตอนนี้มีเกียราดอสแต่ไม่รู้ว่าจะหล่นหรือเปล่านะ เดี๋ยวขออัพ damage เพิ่มแล้วกันนะครับ ขอแบบเยอะๆหน่อยนะ ต้องการเห็น damage แบบสูงๆอ่ะ เพราะว่ามันเป็นโฮโอที่ผมชอบนะครับ ชอบพอๆกับลูเกียเลย เดี๋ยวขอลองตีเกียราดอสสักทีหนึ่งไหนดูสิอึ๊บ โบะไม่โดน อีกทีหนึ่งโบะโอ้ยแปดพันสอง โอเค ถือว่าดีนะครับ ตอนนี้มีอัพโซอยู่กับนิมเฟีย อึ๊บ ไม่โดน เป้าเล็กจะไม่ค่อยโดน อู้โดนแล้วผ่านพันสองเหมือนกันนะครับ อ่า อัพเพิ่มได้อีก อัพเพิ่มไปเยอะๆครับ เราต้องการที่ damage ที่แบบว่าทีเดียวตายหมดทุกตัวนะครับ จัดไปโฮโอ booster อู้พิวพิวพิว booster เป็นพิว ต้องจมหน่อย <laughs> ได้เก้าพันแล้วนะครับผม โอเค ไปงี้ไปงี้ พระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีเลย เอ รู้สึกเลเวลจะไม่เพิ่มแล้วนะ ไปไปกันต่อ ว้าว มานี้เลยมานี้เลยโหป่าตรงนี้สวยมาก กลมกลืนกับว่ากลมกลืนกับสีของโฮโอเลยนะ สวยมากๆ ดู อ่า เท่จริงๆ บินขึ้นไปหน่อย บินขึ้นไปหน่อย เลาะป่ามาตรงนี้ ตรงนี้เป็นเหมือนริมน้ำเป็นแก๊ง แก๊งนิโดคิงน่าจะอยู่ตรงแถวนี้เยอะนะครับ บินขึ้นไปหน่อย อ๋อไม่ใช่นี่ ตรงนี้มันเป็นป่าเรดบูดนี่หว่า ก็โอเคอ่ะ งั้นอะตรงนี้มีตัวอะไรอยู่ไม่รู้ พาราสเหรอ โหปูเพียบ ปูเพียบ โอ้โห โดนปูลุม โฮโอนายโดนปูลุม อือ กัดปูได้ไหมเนี่ย อ่า ปูนี่ตียากนะ มันตัวเล็กนะ แถมมันได้ตีเร็วกว่าด้วย ปูบ้า ปูบ้า <laughs> อีกกี่ตัวอีกตัวเดียว อืม อืม skill ไอปูนี่ก็น่ารำคาญนะ มันหนืด มันหนืด เวลาโดนมันจะเป็นขนขน เป็นเส้นใหญ่ๆนะครับ ทำให้เราหนืด อ่า ฆ่าหมดแล้ว บินไปหน่อย บินไปหน่อย ตอนนี้มีจระเข้อยู่ด้วยนะครับ อัพ damage ได้อีกไหมเนี่ย ได้อีก เป็นสองหมื่น กัดจระเข้โดนไหม กลัวตกน้ำอย่างเดียวไม่กลัวอะไร โอ้ยจระเข้จะตายอ่ะ เฮ้ยมันสู้กับบีเวอร์ เฮ้ยมันแพ้บีเวอร์เนี่ย <laughs> เฮ้ยจระเข้แพ้บีเวอร์เพิ่งเคยเห็น โอ้แสดงว่าบีเวอร์มันโหดนะครับ ซ่ากับบีเวอร์ไม่ได้นะ จัดตัวนี้ไป อู้บาลาเซอร์ เลเวลสี่สิบเอง บินไปเลย นะ มาถึงบริเวณป่าเรดวูดแล้วใช่ไหม เหมือนค่าสลบจะขึ้น น่าจะติดพิษมาเมื่อกี้ อัพ damage เพิ่มอีกได้ไหมโอ้โห speed เริ่มต้นมาก็สามร้อยแล้วนะครับ ถือว่าไม่น้อยนะสามร้อยเยอะนะ บินไว มา เข้ามาในป่าตรงนี้หน่อย น่าจะมีพวกไคลิกี้กับวินดี้อยู่นะตรงนี้โอ้โหแบบสะเก็ดไฟมันสะท้อนตลอดเวลา โดนไหม ไม่โดน ไม่โดนไคลิกี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เอาจริง โอ้โหโดนเป็นหมื่นแล้ว เดินหมื่นแล้ว โอ้ไฟไม่ขน ไฟไม่ขน <laughs> เจอวินดี้จริงๆด้วยว่าแล้ววินดี้มันแสบ อืมไม่หนัก ไม่หนัก ไม่หนัก โอ้โหโอ้โห กว่าจะตีโดน <laughs> โอ้ยไม่เราด้วยนะครับ ไม่ไม่เฉพาะโฮโอนะ ไม่คนที่อยู่ข้างในด้วยนะ นี่เราไม่ได้ขี่โฮโออยู่ใช่ไหม เรารวมร่างกับโฮโอนะครับ แปลงร่างเป็นโฮโออ่านี่นิโดคิง โอ้มันลื่น มันลื่น <laughs> มันเล่นสเก็ตบอร์ด สไลเดอร์นะครับ เราไม่ลงไปข้างล่างนะครับ เพราะเดี๋ยวตกน้ำนะครับ ตกจากโฮโอมานี่เซ็งเลยนะ อึ๊บก็ไปหนึ่งดอก ทีเดียวด้อง ไป ขึ้นมาข้างบน เลาะริมตรงนี้ไป โอ้โหแถวนี้ไม่ได้มานานแล้วเนี่ย ยังสวยเหมือนเดิม โอ้โห แสงแดดส่องยามเช้า เหมาะกับเทพแห่งแสงอย่างโฮโอนะครับ ฮะ ถ้าใครเล่นโปเกมอนฮาร์ดโกจะรู้ว่าโฮโอมันต้องกลางวันถึงจะเก่งๆใช่ไหม พลังมันจะโจมตีแรง ตีอีกทีนึง โอ้ดิโดคิง ดิโดคิงนายจะโหดไปไหน ถิ่นนี้เถื่อน เอ้ยมันสู้กับตัวอะไรอยู่ไม่รู้ดิโดคิงนะครับ โอ้หนึ่งดอกดิโดคิงสี่ร้อยแปดสิบตาย เมื่อกี้เหมือนเห็นมันสู้กับตัวอะไรอยู่ เฮ้ย คาเตอร์ปี้เหรอ <laughs> เฮ้ย คาเตอร์ปี้จริงด้วย ตัวกระปี๊กหนึ่ง โอ้โห แต่มีบัตเตอร์ฟรีด้วยนะครับผม อาจจะต้องเป็นคลิปหน้านะบัตเตอร์ฟรีเดี๋ยวผมอยากรีวิวมากเลยมันน่ารักมากเลย เดี๋ยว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 ขอจัดการเจ้านกตัวนี้ก่อน นกยักษ์ อึ๊บ โบ๊ะเข้าไปหนึ่งดอก <laughs> กอดเซลนะครับ เลเวลร้อยหกสิบ ตาย ตายอนาถ ตรงนี้มามีศึกสามเศร้าอยู่ โอ้สองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่ง โอ้ไม่แฟร์เลยไคลิกี้ได้เล่นอย่างนี้ <laughs> โอ้ต่อยร่วงหมด โอ้ต่อยโหดจริง จัดเคลิกี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ อืม สุดยอดแชมเปี้ยนนักมวย ฆ่าเลย ไคลิกี้นี่นี่โหดมากๆนะ ต่อยกระเด็น แถมฮุกซ้ายฮุกขวา ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไหนลองบินดูซิ โอ้มีอีวากอยู่ อีวากมันกลมกลืนมะ กลมกลืนมากมันอาบแดดอยู่นะครับ จัดไปหนึ่งดอก <laughs> ปิวเลยลอย <laughs> โอ้ลอยไปไกล ไป บินข้ามเขาลูกนี้ไปดูที่ว่าจะเป็นอะไร โอ้มีแมงป่องเหรอแมงป่องนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์แมงป่องตรงนี้ทีเดียวพร้อมกันโอ้ติดพิษหนักติดพิษหนัก โอ้โดนแมงป่องลุมโดนแมงป่องลุม โอ้แถวนี้เป็นภูเขา อึ๊บ โอ้แมงป่องมันกัดโหดว่ะ อ่ะ สู้สู้ ถอยออกมาหน่อยถอยออกมาหน่อย อึ๊บ <laughs> โอ้ไม่ได้เลยมันไม่ยอมเลยนะโอ้ตาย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 ทีเดียวตายสามตัว damage หนึ่งหมื่นกับหกพันเจ็ดนะครับ แจ๋ว ดีงาม เฮ้ยดอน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 เจอดอน เจอดอนในป่า ขอฆ่าดอนก่อนจบแล้วกันนะครับก่อนจบคลิปเราจบที่ดอนแล้วกันนะครับเฮ้ยดอน <laughs> เฮ้ยไม่ตายอ่ะโดนหมื่นหนึ่งแล้วไม่ตาย อีกทีนึง อีกทีนึงโอ้โหสึกกลางไปหา สองทีดอนตายโอเค บินขึ้นมาข้างบนนี้หน่อยดีกว่า ปิดฉากสวยๆหน่อยนะครับ อ่า เทพแห่งแสงอาทิตย์โฮโอ <laughs> โหทำโคตรเหมือนอะดูดิโคตรเท่เลย ว้าวโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปเจ้าโฮโอนะครับ <laughs> คงต้องจบเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเป็นตัวอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับเย้